คลิปนี้จะนำเทคนิคนะคะการดูแลสุขภาพร่างกายของเราเบื้องต้นมาให้นะคะ แต่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ สิ่งแรกนะคะเราต้องกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ นะคะ และก็มื้อสำคัญที่สุดก็คือมื้อเช้านะคะ เราต้องกินมื้อเช้าในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมมื้อเช้าสำคัญที่สุดนะคะ แล้วข้อต่อไปนะคะ ก็คือการดื่มน้ำ เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอกับที่ร่างกายของเราต้องการ การที่เราดื่มน้ำมากอย่างเพียงพอทำให้เรามีผลดีกับร่างกายของเรามากๆเลย ในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดของเรานะคะ แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีด้วยนะคะ แล้วก็ผิวพรรณของเราก็เปล่งปลั่งด้วยนะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือการได้ออกกำลังกายนะคะ เราต้องออกกำลังกายบ้างอาทิตย์หนึ่งก็สักสามหรือสี่วัน แต่ละครั้งเราก็ต้องออกกำลังกายขั้นต่ำสามสิบนาทีขึ้นไปนะคะ ช่วยให้เรากล้ามเนื้อของเราแข็งแรง แล้วก็การทำงานระบบหัวใจปอดของเราก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วย และที่สำคัญนะคะ ช่วย เผาผลาญไขมันของเราได้ด้วยนะคะ การออกกำลังกายและข้อต่อมานะคะ การพักผ่อนเราก็ต้องหาเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ให้เพียงพอตามที่ร่างกายของเราต้องการนะคะ การพักผ่อนเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เราช่วงที่เราพักผ่อนนะคะ ร่างกายของเราเขาก็จะซ่อมแซมดูแลตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราตื่นเช้ามานะคะ ร่างกายของเราก็สดชื่นนะคะ และสิ่งที่สำคัญข้อที่ห้าก็คือการที่เราต้องดูแลสุขภาพจิตของเราด้วย เราต้องดูแลให้ตัวเองมีความสุขนะคะ โดยการที่มองโลกในแง่ดีคิดดีคิดบวกนะคะ เราฝึกทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะทำได้นะคะ แล้วข้อต่อมานะคะคือข้อที่หกนะคะ เราต้องหาเวลาให้กับครอบครัวของเราบ้าง โดยการไปพักผ่อนด้วยกันแบบนี้ก็เราก็มีความสุขทั้งทางกายแล้วก็ทางใจของเรานะคะ อย่าลืมนะคะสุขภาพที่ดีนะคะ เราต้องเป็นคนสร้างขึ้นเองนะคะ การดูแลร่างกายของเราสำคัญที่สุดนะคะ คุณอย่าลืมนะคะ แล้วคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะหา ข้อมูลการมาแบ่งปันกันนะคะ การที่เราจะดูแลตัวเอง เราต้องดูแลอย่างไรบ้าง วันนี้เอาเบื้องต้นไปก่อนนะ ทำให้ได้ทั้งหกข้อนะคะ